พ้อก็พ้อเห็ดทีละดอกเด้อพี่น้อง เห็นอยู่นี่สองดอก จักสิหมานบ่หมานเด้อ มื้อนี้มาเก็บเห็ด แต่ว่ามันกะนั่นอยู่ คนมันหลาย เห็ดมันก็อยากวายแล้ว โอ้ย นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่เด้ ดอกหนึ่ง นี่เด้ หอมแตกขึ้นมาได้เลย โอ้ย นี่เด้ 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 มีอยู่นี่ มีสาม มีสี่ดอก สี่ดอก นี่เด้ ห้าดอกนี่ ห้า ห้าดอก พี่น้อง นี่เด้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง หกดอก หกดอกเด้อพี่น้องที่ว่านี่ มองเขาจะบ่เห็น มันเหลือตาเพิ่น มันเหลือตาเพิ่นนี่ดี อันนี้แต่เขาบอกนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เก็บเห็ดทีละดอกเด้อพี่น้อง อันพ้อก็พ้อทีละดอกเนาะ จักสิว่าจังใดเด้ ยามมันอึด วายคักแล้วบาดนี้เนาะ ย่านบ่ได้มาอีกอยู่ดอก มาเก็บเห็ดนี่มันเบิดคักแล้ว เด้ หมู่เพิ่นเด้ เดี๋ยวนี่ก็พ้อวออยู่นี่ดี หมู่กับหมู่ห่างๆ หมู่ห่างๆ กันดอกหมู่ก็ได้ พ้อดอกหนึ่งก็ย่างจนลืม จนเห็นอีกดอกหนึ่ง แต่เดี๋ยวพอแกงอยู่ติมื้อนี้พี่น้อง เห็ดข่อยซะมาไกลกันแท้ โอ้ย นี่ดีอันหนึ่ง นี่เด้อพี่น้อง เออ เออ นี่พี่น้อง นี่อีกแล้วเด้อ นี่ทีละดอก เก็บเห็ดทีละดอก คือว่าแล้วมันเบิดเนาะ ข่อยเก็บเจ้าเก็บมันก็วายแล้ว มันออกหลายมื้อแล้ว เห็ดมันเหลือเขาเจ้า เขาเจ้าบ่เห็นก็เหลือทีละดอก กะลาข่อยสมแต่เก็บเห็ดทีละดอกนั่นละ มื้อใดก็ได้ เห็นก็เห็นทีละดอก ดี อันนี้ก็ดอกหนึ่ง หาเห็ดทีละดอกมันก็อึดอยู่นั่นแหละ โอ้ย อันนี้ก็ คนมาหลายหมู่แล้วว่าติมื้อเช้านี้ คนมาหลายหมู่แล้วว่าติ เออ เนี่ยเฮามาสวยเนาะ หมู่เจ้าก็สิไคกว่าแท้ข่อยอยู่ดอก นี่พี่น้องดอกเดียว เอาเก็บเห็ดทีละดอก ยายเห็ดดอกเดียวเขาเลยสิได้ว่าเนาะ ย่างหาหมู่ก่อน โอ้ย อึดคักอยู่นี่ เบิดคักบ่ เจ้าของมารุ่นหมู่แล้วเบิดบ่ แยกแยะออก นี่พี่น้อง เอาระหว่างเห็ดกับอันใน อันนี้ อันไผสิว่าอันใดเป็นเห็ด พี่น้องมาเบิ่งแน่ล่ะ เอามา เอามาเบิ่ง เอา อันนี้จะมาคือกันเถอะ
สองดอก นี่เห็ดนี่ เบิ่งนี่ นี่ในบักตุ้มกา
แต่อย่างนั้นใหญ่
เด้
อุ้ย จะมาดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดดอกบักใหญ่เด้อ
ก็ลูกมัน
โอ้ ได้เบิดละบ่
ก็ลูกมันคือกัน
เก็บเห็ดมื้อเห็ดเล็มมื้อนี้ เก็บเห็ด เห็ดเล็ม พี่น้อง สองดอก <laughs> โอ้ เห็ดเทละสอง ว่ามัน นี่ สองดอกก็ดอกใหญ่อยู่เด้ โคโลคิลีอยู่เทิงอันนี้ คนละบ่เบิ่ง พอแล้วพี่น้อง โดนๆ จึงเห็นดอกหนึ่ง เห็ดก็ได้มันยังดี พี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกใหญ่อยู่เด้นี่ นี่ อันนี้ก็ นี่ นี่เห็ด นี่ โทนดินจูโกอยู่นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่ นี่ นี่มีสองดอก อันพอแนวนี้จักสามสี่บอนก็สิโอเคอยู่เนาะ นี่พี่น้อง ดอกมันดอกใหญ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ ดอกอยู่นี่ นี่ดี นี่ดี เตะเขาบอกไปแหวน สองอันนี้ โอ้ย เน่าดอกหนึ่ง ได้อันเดียว อันเดียวหันใหญ่อยู่ เห็ดดอกเดียว เห็ดดอกเดียว ว่าแม่ย่ากับลูกไผ่พู้นละนี่ก็ได้ ก็คือละคันบางคนบ่ย่างเนาะ เห็ดมันก็อืด มื้อนี้ฝนก็ตก ฝนตกบาดนี้เห็ดมันก็ พ้นมันก็เหลือบ่หลาย คนก็มาเก็บมันก็เบิดตัวเนาะ